สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมมาวันนี้ก็มา เข้าสวนเหมือนเดิมนะครับผมผมก็เข้าทุกเช้าอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ปลูกทุเรียนใหม่เนาะว่าจะปลูกยังไงอะไรไงเนาะก็คลิปหลังๆก่อนๆนี้ก็เคยมีที่ว่า ลงไว้ให้ดูแล้วว่าปลูกทุเรียน ใหม่นะครับผม แต่ของผมคือปลูกตอนนี้คือผมจะไม่ตัดรากนะครับผมที่หลายๆคลิปก็เคยบอกอยู่ว่าแต่ก่อนเคยตัดรากอยู่พอมา ชุดหลังนี่ผมไม่ตัดแล้วนะผมแล้วก็เพิ่มไซส์ เพิ่มไซส์ขึ้นมาจากไซส์เล็กที่ต้น ห้าสิบหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรมั่งเงี้ยตอนนี้ผมก็เลยยกเลิกตรงนั้นทั้งหมดเลยก็เอามาเป็นไซส์สามร้อยนะผมไซส์สามร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยขึ้นไปอะไรประมาณนั้น ก็ ไม่เกินห้าร้อยนะไซส์ก็มันแล้วแต่ตลาด บางเจ้านะผมบางเจ้าก็แพงบางเจ้าก็ถูกนะผมก็ต้องเลือกหาเอาดูเนาะ ก็จะ ไม่อย่าอย่าว่าแนะนำเลยนะครับผมเออคือเป็นการบอกเป็นการพูดคุยกันดีกว่านะครับผมมามา เรื่องการปลูกทุเรียนใหม่ว่าจะปลูกยังไงดีนะผม ก็ของผมนี่ก็คือตอนนี้จะซื้อเป็นกิ่งกระโดงมานะครับผมกิ่งข้างก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้ส่วนมากกิ่งข้างคือค่อนข้างจะหายากนะครับผมเขาไม่ค่อยเอามาเพราะว่า ส่วนมากคนนิยมกิ่งกระโดงเพราะอะไรหนึ่งมันสวยสองดูแล้วว่ามันเป็นทรงพุ่มมันสวยแล้วมันไปไว ครับผมมันก็จริงไปไวสวยจริงครับผม ก็เลยแพงหน่อยเพราะว่ากิ่งข้างกว่าเขาจะวนขึ้นไปก็อาจจะประมาณสองเมตรขึ้นไปนะผมกว่าเขาจะไปวนฉัดอยู่ข้างบน คนก็เลยนิยมเป็นกิ่งกระโดงตามตามร้านที่ตลาดนัดบ้านผมที่เอามาเนี่ยครับเขาเขาก็เลยเอา เป็นกิ่งกระโดงมาซะส่วนใหญ่นะผม เพราะมันมันจะสวยก็ดึงดูดลูกค้าได้นะผมต้นเล็กๆไซส์เล็กๆก็ประมาณ หกสิบแปดสิบเซนก็มีราคาก็ค่อนข้างแรงนะครับช่วงนี้ราคาแพงอยู่นะครับก็ต้นประมาณร้อยเลย ร้อยร้อยห้าสิบผมว่าถ้าร้อยร้อยห้าสิบนี่ซื้อไซส์สามร้อยดีกว่านะครับผม มันจะคุ้มกว่าต้นใหญ่รากค่อนข้างเยอะระบบรากค่อนข้างเยอะมันก็จะทำให้ต้นต้นไม้อ่อนแอยากนะผมมันไม่เหมือนต้นเล็กๆที่จะ ที่จะแบบ หารากหากินยังน้อยรากหาน้อยพอเวลามีอะไรก็กระทบกระเทือนปุ๊บอาจจะตายได้ง่ายๆนะผมแต่ถ้าต้นใหญ่แล้วรากหากินเขาเยอะรากเขาเขาเขาแข็งแรงหน่อยนะครับผม ก็จะทำให้ ต้นน่ะค่อนข้างที่จะตายยากนิดนึงนะผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ผมแนะนำต้นใหญ่ดีกว่านะผมเราไม่ใช่มือ มือโปรและที่เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆได้อะไรได้แล้วก็ การให้ปุ๋ยอ่อยปุ๋ยอะไรมันจะแตกต่างกับต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะผมมันจะบอบบางกว่าเหมือนเด็กอะครับผมอะไรที่โดนนี่หน่อยบางทีมันบอบบางกว่ามันก็จะ ไปเลยอาจจะไม่สบายป่วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเวลาแก้แล้วก็แก้แบบ แก้ไม่ค่อยถูกทางว่าบางทีเป็นอะไรขาดน้ำ รากเน่าโคนเน่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเรายังไม่รู้เพราะเรามือใหม่บางคนบอกให้ใส่นี่สิใส่นี่สิเราก็ใส่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพราะเราไม่ใช่มือโปรเราก็ใส่เข้าไปตามตามที่เขาพูดเบ็ดเสร็จแล้วคือมันใส่ไม่ตรงจุดมันก็ตาย นะครับแต่ต้นไซส์ใหญ่เนี่ยคือมันจะออกอาการคือต้องแบบเป็นจริงๆอ่ะคือแบบมันรุนแรงจริงๆมันถึงจะเป็นนะครับผม ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่านะครับอันนี้ก็เลยว่าก็คือถ้ามือใหม่ของผมนี่คือการปลูกผมจะยกโคกขึ้นมา หนึ่ง ของผมมันเป็นพื้นที่เอียงนะผมมันเป็นพื้นที่ดินเอียงลาดลงไปน้ำมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมก็ยกโคกมาหน่อยนึง นะผมกันพวกน้ำขังอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเป็นเนินน้ำสาวมานิดนึงนิดเดียวนะผมนิดเดียว แล้วก็ <coughs> จะลงปลูกแบบไม่ตัดรากเลยนะผมอันนี้ก็ไซส์อันนี้ซื้อมาห้าร้อยก็ค่อนข้างแพงอยู่ นะครับเป็นตลาดนัดกันอย่างว่ามันเราไม่ได้ไปเอาที่ ตามแผงนะครับผม ก็ ลงแบบไม่ตัดรากก็จะผมก็จะให้เหลือ เหลือประมาณครึ่งถุงนะครับผมประมาณครึ่งถุงแล้วก็เอาดินนะเอาดินขึ้นมาถมให้เป็นเนินนมสาวนิดนึงนะครับผมประมาณนิดนึงให้ให้เสมอกับกับขอบถุงดินนะผมเสมอก็เลยอย่าอย่าไปกบข้างบนแต่ถ้าข้างบนนะรากมันลอยอ่ะ ก็ หาพวกเศษฟางหรือเศษหญ้าอะไรคุมคุมแบบไม่ต้อง ไม่ต้องคุมหมดไม่ต้องไม่ต้องคุมแบบหนานะครับคุมบางๆนะผมแค่แค่พอให้ ให้แสงผ่านได้ลอดแสงลอดผ่านได้แล้วก็ เอ่อให้อากาศเขาผ่านได้แบบโปร่งๆนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องแบบไปปิดแบบให้มันมิดมิดเลยอะไรเงี้ยครับผมแต่อย่างเงี้ยคือ ปิดถึงโคนได้เพราะว่าเราแค่เปิดแค่บางเราใส่แค่บางๆบางคนแบบพับพับหนาเลยเป็นสูงเป็น สองสามสามนิ้วเลยกบจนหนาเลยกลัวว่าความชื้นจะหาย ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือความชื้นหายดีกว่าความชื้นสะสมนะครับผมความชื้นหายเรายังเติมน้ำได้แต่ความชื้นสะสมนี่เราแก้ไม่ได้นะครับต้องรอให้แห้งอย่างเดียวแล้วกว่ากี่วันมันมันจะแห้ง บางทีอาจจะเป็นโรคซะก่อนนะครับผม ก็ผมจะคุมประมาณนี้ครับผมก็อันนี้เขาก็ต้นนี้ที่ผมซื้อมาก็คือผมก็จะดูหน้า หน้าดินด้วยว่าเออมีรากที่ลอยเยอะไหมผมส่วนมากผมจะเอาที่รากที่ลอยไม่เยอะแต่ถ้าเห็นรากลอยแล้วมันเป็นรากอ่อนๆก็โอเคอยู่ครับใช้ได้แล้วก็หาอะไรมาคุมนิดนึงปิด ครับผมป้องกันรากไหม้นะครับผมจากแดดเพราะว่าทางอีสานแดดเราค่อนข้างร้อน อันนี้คือที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนี่ซื้อมาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะ ต้นสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะผมก็ มัน มีปัญหาเรื่องน้ำด้วยผมก็เลยต้อง ต้องหนี หนีจากต้นเล็กมาซื้อต้นใหญ่เพราะว่ามันเป็นคราบสนิมนะผมในสวนของผมเป็นเจาะบาดาลเป็นคราบสนิมเรายังไม่มีไม่มีเครื่องกรอง ก็เลยต้องตัดหัวสปริงเกอร์ให้สั้นลงนะผมเนี่ย ตัดหัวสปริงเกอร์ให้สั้นลงเพื่อให้เอาแค่คอดินเฉยๆให้ให้แค่บริเวณดินไม่ให้โดนต้นมากกับกับโดนใบเยอะนะผมแต่ส่วนล่างโดนโดนมากก็ไม่เป็นไรเพราะว่าข้างล่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องตัดออกอยู่แล้วตัดแต่งกิ่งออกอยู่แล้วก็ ชุดบนนี้ก็อย่าอย่าให้เขาโดนน้ำเยอะนะผมจะเป็นคราบดำๆ เนี่ยครับจะทำให้ต้นไม้ไม่ไม่โตโตช้าหรืออาจจะตายได้เลยเพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับ ของผมก็จะประมาณนี้ อ่า อีกเรื่องนึงครับเพื่อนๆก็ ถามว่าบางคนว่า ทุเรียน ตัดรากขดแล้วมันจะไม่โตมันจะตายทำให้บางทีว่าบางคนว่ามันพอปลูกแล้วสองเดือนสามเดือนมันไม่แตกไม่แตกยอดไม่แตกอะไรมันไม่ไป อันนี้มันมีหลายปะมันมีหลายสาเหตุนะครับหนึ่งเลยคือสาเหตุหลักๆคือเรื่องเรื่องน้ำถ้าเราให้น้ำน้อยขาดน้ำเขาก็ไม่แตกยอดนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มีอะไรไปเลี้ยงต้นให้อัดแต่ปุ๋ยแต่ปุ๋ย ยังไงเขาก็ไม่โตแน่นอนน้ำไม่มีครับผม หลายปัจจัยน้ำปุ๋ยก็ต้องให้เป็นระยะให้เป็นแบบ อย่าไปใส่อะไรที่มันเยอะเกินไปครับผมค่อยๆทยอยให้ผมผมนี่ก็คือ ลงปลูกครั้งแรกผมจะยังยังไม่ให้นะแต่ผมจะใช้เป็น น้ำหมักราดเฉยๆพวก น้ำหมักมูลไส้เดือนนะผมก็ ราดแล้วก็ใช้ จะมียาที่ผมซื้อมาตามร้านทั่วไปนะครับ ซื้อมา เป็นเกี่ยวกับเชื้อรานะผมป้องกันเชื้อราแล้วก็ เร่งรากนะผมก็มันแล้วแต่ยี่ห้อครับมันมีหลายอย่างนี้ผมก็ลองซื้อมาใช้เฉยๆนะผมไม่มีอะไรก็ ตอนนี้ผมก็ใช้ ทุกต้นเลยนะที่ผมปลูกใหม่นะหลายๆต้นเลยผมปลูกใหม่ก็ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ของผมก็ไม่บางคนก็อาจจะ ในการแตกยอดบางคนอาจจะแตกไวแตกช้ามันแล้วแต่ต้นครับผมไม่ใช่ว่าจะ ปุ๊บปั๊บอาทิตย์หนึ่งจะให้แตกยอดเหมือนคนอื่นเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ต้นไม้มันก็เหมือนคนแล้วครับผม โตสูงใหญ่ไม่เท่ากันนะผม ขนาดในสวนใหญ่ๆเขาปลูกกันพร้อมกันร้อยต้นก็ยังโตไม่เท่ากันยังแตกยังแตกไม่พร้อมกันเลยนะครับผมอันนั้นคือบางที่อยากจะให้แตกเหมือนเหมือนเขาคือเขาใช้ยาแบบ ใช้ยาเยอะเลยอ่ะเอาพูดง่ายๆว่าเป็นสวนใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ผมก็เป็นคือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะผมก็คือเสริมบ้างให้ธรรมชาติบ้างครึ่งนึงเนาะแล้วก็เราบ้างรดน้ำ สม่ำเสมอนะครับผม อันนี้ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่มิถุนานะผมมิถุนากรกฎา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิมิถุนาสิเออมีนาเออมีนาประมาณวันที่สิบกว่ามีนาเนี่ยสิบประมาณสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละไม่แน่ใจนะผม อันนี้ผมก็ลงไว้ นี่ก็ประมาณสองเดือนครับผมวันนี้เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะผมก็ปล่อยให้เขาไปตาม ตามระยะของเขานะผมเนี่ยเขาก็เริ่มแตกแล้วไม่ต้องไปเร่งเขามากเขาลากเขาเดินเนี่ยเขาไปเองนะผมไม่ต้องไปเร่งเห็นว่าไม่แตกเดือนสองเดือนยังไม่แตกเลยก็ไปอัดปุ๋ยอัดอะไรครับบางทีตายได้นะครับผมเค็มปุ๋ย ตอนที่ว่า รากบางทีก็รากเขากำลังเดินแต่ใบเขายังไม่ออกอะไรเงี้ย รีบไปอัดเขาอย่างเงี้ยพอมันเค็มเกินไปก็ ต้องมาปรับแก้กันอีกนะผมบางทีก็ต้นก็แกนไปแล้ว กว่าจะแก้ได้อะไรได้นะผมวันนี้ผมก็เลยปล่อยสามเดือนดูสักดูสักสามเดือนไปสี่ถ้าสี่เดือนยังไม่แตกเนี่ยแสดงว่ามีมีมีปัญหาแล้วต้องกลับมาคิดว่าเอ้ยมันไม่แตกเพราะอะไรเพราะของผมเต็มที่อ่ะเต็มที่เลยก็สามเดือนสามเดือนแตก เผลอๆไม่ถึงด้วยประมาณสองเดือนกว่าสองเดือนครึ่งก็แตกนะผม ผมก็ปล่อยรดน้ำไปเรื่อยเพราะว่าต้นเขาบางทีมันไซส์ใหญ่แล้วอ่ะเดี๋ยวระบบรากเขาก็จะเยอะหน่อยมันก็ต้องเดิน เดินให้ทั่วถึงนิดนึงนะผมก่อนที่เขาจะแตก หาอาหารนะผม ก็มีหลายๆต้นของผมก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องการขาดน้ำก็มีเนี่ยต้นนี้ก็ขาดน้ำผมก็เลยตัดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เลย อันนี้ผมก็เลยทาบทาบทาบกิ่งข้างทาบไอเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทาบไว้ทาบกิ่งไว้นะผมก็เดี๋ยวเอาไปพอเดี๋ยวประมาณวันที่สิบเอ็ดสิบสองอะผมผมจะตัดแล้วก็ไปไปเลี้ยงต่อแล้วไอ้กิ่งใหญ่ข้างๆเนี่ยไอ้กิ่งใหญ่ตรงเนี้ยไอ้กิ่งที่ปลูกไว้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัดออกแล้วก็เลี้ยงกิ่งนู้นเลยครับผมกำลังกำลังแตก นะครับ ก็มีหลายต้นตอนนี้ที่ว่าผมซื้อไซส์ใหญ่มานะผมก็เริ่มมีแตกแล้วเดือนนึงบางทีก็แตกนะผมแล้วแต่ระบบรากแต่ละต้นอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนกันนี่เขาก็เริ่มเนี่ยแตกไปแล้วเนี่ยใบอ่อนชุดนี้ แต่เขาจะมีเพลี้ยลงบ้างอะไรบ้างผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรฉีดนะผมก็เลยปล่อยเพราะผมมันไม่ได้ระบาดซะเยอะ นะผม อันนี้ก็เป็นไฟท็อปลง ลงตั้งแต่ยอดเลยลงมาผมก็เลยต้องตัดนี่เลยยันนี่เลย ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงใหม่แล้วครับผมเลี้ยงใหม่ก็เป็นกิ่งกระโดงเลยก็เดี๋ยวรอดูต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยตามระยะ อ่าอันนี้ก็ปลูก ทุเรียนบ้านไว้เอาไว้เสริมข้างเดี๋ยวจะลงฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าทางริมฝั่งเนี้ยมันลม ลมจะมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีต้นไม้บังแต่รอบๆสวนนะตรงเนี้ยมันมีต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี้ย มีต้นไม้เยอะ นะผมแล้วก็อีกต้นหนึ่ง เนี่ยครับที่ผมซื้อมานี่ไซส์สามร้อยนะซื้อมาสูงประมาณสองเมตรจากก้นถุงนะ เนี่ยก็เริ่มแตกแล้วก็ประมาณสองเดือน สองเดือนเขาก็เริ่มทยอยแตกใบบ้างอะไรบ้างก็อ่ะผมก็โอเคแสดงว่ายอดเดินและอะไรแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแค่รดน้ำเช้า เวลาเดียวเองนะผมเพราะว่าทางอีสานแดดค่อนข้างร้อน นะครับตอนนี้ผมก็หันมาปลูกแบบนี้แล้วไม่เอาแล้วไซส์เล็กมัน ค่อนข้างที่จะดูแลยากเรามือใหม่เอาต้นใหญ่เลยดีกว่านะผม เพราะว่าผมก็พอมีความรู้เรื่องต้นไม้บ้างแต่ก็คือก็ไม่ได้เยอะเคยปลูกต้นไม้เล็กมาอะไรมาแต่ว่าเราไม่เคยปลูกทุเรียนไง ครับผมมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับมือใหม่ครับผมอันนี้ก็ซื้อมาลงได้ประมาณสัก สองอาทิตย์ได้นะครับผม ก็ลงไม่เยอะครับประมาณสิบกว่าต้นสิบสองโคกมีต้นคู่บ้างต้นเดี่ยวบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิ่งข้างอีกต้นหนึ่งที่ผมลงไว้ นี่ก็ได้สองอาทิตย์เหมือนกัน สองอาทิตย์กว่า อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้อันนี้ก้านยาวก็เข้าอันนี้เข้าจะซาเข้าประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้ว อันนี้ผมสั่งมาครับผมสั่งจากเจ้าประจำมาที่เคยสั่งผมอันนี้เป็นก้านยาวอันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว นี่ครับ นี่เขาแตกมาแล้วชุดหนึ่งนะนี่กำลังแตกอีก ก็คือ ของบางพี่ๆนานาบางท่านของบางคนก็อาจจะ ยอดไหลแตกเลยเพราะว่ารากเขาสมบูรณ์แล้วไง ในต้นเขาสะสมอาหารได้เยอะเขาก็แตกแตกไปเรื่อยครับผมแต่ว่าของผมมันเพิ่งจะจะลงใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ย มันก็เลย ต้นเขายังหาอาหารคือเหมือนว่ารากเพิ่งจะเดินครับผมยังหาอาหารไม่ค่อยสมบูรณ์เขาก็ยอดคือเขาก็ยังยังไม่ไหลแต่ถ้ายอดเขาสมบูรณ์แล้วใบสมบูรณ์แล้วเนี่ยยอดเขาจะไหลเลยครับผมอย่างที่สวนน้องอีกสวนหนึ่งเหมือนกัน อยู่คนละ หมู่เอ่อ คนละตำบลนะครับ เหมือนกันปลูกอันนี้มาเขาก็ปลูกประมาณสองปีแล้วตอนนี้ก็ทุ่มหัวแล้วสามเมตรกว่าแล้ว ปลูกได้สองปีกว่านะครับผม ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับทุเรียนมัน จริงๆถามว่ามันมันยากไหมมัน บางทีว่าเราไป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 คิดเยอะเกินไปไปคิด แทนต้นไม้เขาว่าอุ้ยกลัวเขาจะป่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสป่วยครับเหมือนกันแต่ว่าคือเราทำจะทำยังไงไม่ให้ต้นไม้เขาป่วยเราก็ต้องดู ถ้าอะไรมันทับถมเยอะเกินไปมันก็อึดอัดนะครับต้นไม้เนาะราก เพราะต้นเพราะต้นทุเรียนคือเขา รากเขาหากินหน้าดินนะครับผมถ้ามันไม่โป่งมันมันทึบมันอับเกินไปมันก็ทำให้รากเน่าได้อะไรได้เป็นโรคนี่นู่นนี่นั่น ผมก็เลยพยายามแต่ก่อนผมฟางนี่ผมเต็มเต็มโคกเลยนะ หมดเลยหนาปึกเลย สุดท้ายตาย ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยน ทำโคนให้โล่งอัดน้ำไว้ดีกว่า นะครับผมเพราะว่าผมมีน้ำผม สบายใจแล้วผมมีน้ำผมอัดน้ำเข้าไปแค่นั้นเองอัดให้ถึงให้ชุ่มเลยแล้วก็พอพอช่วงเย็นมาปุ๊บมาดูอะมันก็จะมีมีความชื้นหน่อยๆพอช่วงคืนก็โอเคปรับสภาพได้แล้วคือมันก็เริ่มมันก็เย็นแล้วนะครับผม พอเช้ามาก็มาให้น้ำผมจะให้น้ำครั้งละประมาณ ประมาณสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีได้ห้าถึง สิบนาทีนะประมาณ ที่สวน ถึงสิบห้านาทีแล้วแต่แล้วแต่ว่าถ้ามันแห้งมากนะผมก็ต้องดูเพราะแดดแต่ละวันมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะเหมือนกัน นะครับ ของผมก็ทำแบบอย่างเงี้ยบ้านๆไม่ต้องอะไรไม่ได้ค่อยอะไรมากมายคือยาผมก็ไม่ได้ฉีดเลยนะฮอร์โมนฮอร์โมนก็ไม่ไม่ค่อยได้พ่นแต่ตอนนี้คือจะเริ่มมาพ่นแล้วเพราะว่า แฟนผมเขาได้ไปดันซื้อไอ้ฮออะไรนาโนนาโนมาพันกว่าบาทผมก็เสียดายตังค์ เพราะว่าปกติผมจะเน้นทางดินอย่างเดียวไงว่าใส่แค่พวกเออปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมแล้วก็มีเคมีบ้างนิดหน่อย มีก็ใส่เป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับโรยประมาณ หนึ่งช้อนชาผมอาจจะเยอะกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนชานิดนึงนะครับผม ก็ต้องอันทุเรียนมันบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะตายตอนไหนหรือจะเป็นเป็นโรคตอนไหนคือเราก็ต้องดูอาการไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าผมก็มีเวลาช่วงเช้าพักหนึ่งนะครับผม ก็เข้ามาดูในสวนเป็นไงบ้างแต่มันก็ปกติเพราะของผมส่วนมากจะมีปัญหาแต่เรื่องน้ำอย่างเดียว เรื่องน้ำนี่เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นราสนิมคราบสนิม ก็จะซื้อถังกรองมาก็ยังนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมันมันคือจริงๆเรา เราไม่ต้องไปอะไรกับเขามากมายคือรดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาเหมือนต้นไม้ทั่วไปคือดูแลบ้างดูว่าอาการมันเป็นไงถ้าคือถ้ามันเป็นไม่เยอะเราก็ปล่อยปล่อยเขาไปบ้างให้เขา ให้เขาแบบ อยู่กับธรรมชาติอ่ะได้บ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าพอเป็นนิดหน่อยปลายใบไหม้เล็กนิดๆก็เอาละหาปุ๋ยแล้วให้หาหายามาฉีดมาพ่นแล้วมาลดมาราดแล้ว กลัวว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เยอะอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็จริงครับแต่ถ้ามันมันไม่ได้เป็นแบบจนหนักอาการจนหนักแบบเป็นทั้งต้นแบบหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ปล่อยเขาเนี่ยผมก็เป็นนะครับเนี่ย อันนี้เกิดจากการเค็มปุ๋ยไอเค็ม ที่ผมฉีดพ่นไปนะครับผมฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะเป็นปลายใบอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเกิดจากราราน้ำค้างด้วยมีส่วน ปลายใบอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกราน้ำค้าง เพราะน้ำอ่าเพราะหมอกค่อนข้างเยอะเช้าเช้าช่วงเช้าเงี้ยมันก็จะเป็นสะสมเพราะว่าของผม จริงๆแล้วผมจะแต่ก่อนนะคือผม จะสปริงเกอร์จะสูงเพื่อจะล้างใบด้วยแต่ตอนนี้ผมล้างไม่ได้ก็เลยต้องไม่เป็นไรก็เลยปล่อยก็เดี๋ยวพอเขาแตกใบชุดใหม่มาเดี๋ยวชุดเก่าชุดนี้เดี๋ยวเขาก็ร่วง นะครับผมให้แค่ แค่มีใบเขียวๆอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยเขียวๆเนี่ยเขาก็ยังสังเคราะห์แสงได้นะครับผมเนี่ย เขาก็ยังสังเคราะห์แสงได้เลี้ยงเลี้ยงต้นอะไรได้ผมก็เลยปล่อยไม่ค่อยอะไรกับเขามากมายนะครับก็เลยปล่อยอย่าไปต้องซีเรียสมากเป็นนิดเป็นหน่อยอย่าไม่ต้องไปเปลืองยานะผม เปลืองเปล่าๆไปฉีดมันก็เผลอๆจะหนักกว่าเดิม เข็มเขาอีก นะครับผม เนี่ยอย่างต้นนี้ก็ฉีดก็บางทีบางต้นก็เป็นบางต้นก็ไม่เป็นนะครับมันแล้วแต่ยังบอกว่ามันแล้วแต่ต้นครับ ว่าบางต้นแข็งแรงดีบางต้นก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงดีอะไรเงี้ยการสะสมอาหารเขาน้อยบางต้นก็การสะสมอาหารเยอะกินเก่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็ ลองคร่าวๆที่ผมทำในสวนตอนนี้ก็คือมันก็ดีกว่า ชุดแรกก่อนนู้นเลยที่ผมปลูกเมื่อปีที่แล้วนะผมเมื่อประมาณพฤษภานะครับ น่าจะพฤษภาได้นะเมื่อปีที่แล้วผมปลูกต้นไซส์เล็กหมดเลยนะสูงก็คิดว่าโอ๊ยประหยัดตังค์เว้ย เอาต้นละประมาณห้าสิบหกสิบบาทแปดสิบบาทพออะไรเงี้ย ปีนึงผมเปลี่ยนมาสามรอบสามรอบคือตายยกสวนเลยเป็นเหมือนกันหมดนะผมตายไม่เหลือสักต้น การให้น้ำด้วยแต่การให้น้ำที่เราไม่รู้ว่าการให้น้ำเราให้แบบไหนดีอะไรให้อะไรดีเพราะว่าทางอีสานเรามันร้อนนะผมผมแต่ก่อนไปให้สองวันครั้งมั่งบางทีสามวันครั้งอะไรเงี้ย น้ำมันไม่ถึงน้ำไม่พอนะผมดินข้างล่างมันมันมีน้ำจริงแต่คือ ต้นเขาไม่ดูดน้ำไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันน้ำมันน้อยเกินไปครับผมความชื้นมันหายไปเยอะก็เลย มาปรับเปลี่ยนมาแก้ไขใหม่ก็เลยตอนนี้มารดน้ำทุกวันก็อาการค่อนข้างที่จะ ดีกว่าชุดเก่าเยอะเลยครับผมก็มันเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเองเลยหลายๆอย่างจากทั้งไฟท็อปทั้งอาการขาดน้ำของต้นของต้นทุเรียนว่ามันเป็นยังไงครับผม ก็อันนี้คือหนึ่งเลยบางทีว่าเพื่อนๆบางทีว่าพอเป็นอะไรปุ๊บเข้าไปถาม เข้าไปถามกับพี่ๆน้าๆในกลุ่มบ้างในอะไรบ้างอันนี้ก็ถูกต้องครับไปถามแต่ว่าบางทีเราก็ต้องมองมองดูก่อนว่าเราทำอะไรกับต้นไม้ไปบ้างใส่ปุ๋ยอะไร นะครับผมให้น้ำขนาดไหนความชื้นมันเยอะหรือเปล่า มันอับไปไหมหรือว่ามันอยู่ ในที่ทึบไปหรือเปล่าแสงแดดส่องไม่ถึงก็มีส่วนนะผมเพราะว่าต้นทุเรียนชอบแดดและชอบน้ำนะผมแต่ว่าทุเรียนไม่ได้ชอบแฉะจนเกินไปแล้วก็ไม่ชอบอากาศจนร้อนอ้าวอบอ้าวตลอดตลอดไปตลอดนะผมก็คือแต่ว่าอยู่ได้ ถ้ามีความชื้นแล้วก็พยายามทุเรียนพยายามลด ลดให้ออกมานอกวงเยอะๆนะผมเพื่อที่ว่าเวลารากเขาเดิน พอไปไปเจอดินแห้งอ่ะมันก็ไม่ไปแล้วครับรากครับมันแทงไม่ได้บางทีดินแข็งบ้างอาจอาจจะดินอ่อนก็จริงแต่ความชื้นไม่มีพอแทงไปปุ๊บไปหน่อยพอเจอความร้อนของแดด ในดิน ก็ทำให้รากไหม้ได้ก็รากเขาก็ไม่เดินต้นก็ไม่ไปนะผมนี่เป็นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะผมที่ที่ผมเจอ เพราะว่าพอความร้อนพอเที่ยงเที่ยงไปพอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยแดดมันจะร้อนมากแล้วก็ดินอ่ะถ้ามันแห้งปุ๊บอ่ะมันก็ร้อนร้อนมันก็เหมือนเหมือนเอาอะไรไปเผาไปเผารากเขาอะรากเขาก็ไหม้ต้นไม่โต รากไม่ไปยอดไม่ยอดไม่แตกเพื่อนๆว่าทำไมมันทำไมยอดต้นมันไม่ไปยอดต้นมันมันไม่แตกโตช้า น้ำมันมีส่วนเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับผมพยายามลดให้แบบให้ออกวงกว้างๆไปเลยนะผมให้ลดให้แบบให้มันชุ่มไปเลยข้างๆรอบๆเนี่ยเพื่อที่รากเขาจะได้เดินได้สะดวกสะดวกไม่ร้อนนะผมเพราะว่าทุเรียนทางภาคใต้เขาว่าเอ่ออากาศเขาคือ ฝนแปดแดดสี่นะผมเขาเขตร้อนชื้นแต่ของเราเขตร้อนมากนะผมมันคนละอย่างกันเนาะไปทำตามเขาไม่ได้นะทางอีสานคือมันก็ต้องให้น้ำปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบแต่ละที่แต่ละที่ไป เพราะเพราะว่าแต่แต่ละจังหวัดมันก็ความร้อนความชื้นมันก็แตกต่างกันมันไม่เหมือนกันขนาดว่าผมอยู่ เอ่อจังหวัดสกลนครเนี่ยกับน้องอีกที่หนึ่งอ่ะ เขารดน้ำก็ยังยังไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละสวนการรดน้ำให้น้ำมันแตกต่างกันนะ นะผมตอนนี้เขาก็ทีบางทีสามวันสี่วันบางทีก็เจ็ดวันห้าวันให้ทีหนึ่งก็มีนะครับผม แต่นั่นคือเขาประมาณต้นประมาณสองปีแล้วมันก็โอเคแล้วเขาสามารถเดินได้มันต้นแข็งแรงแล้วสามารถทรงตัวอยู่ได้แต่นี้ผมก็เพิ่งปลูกได้ประมาณสามเดือน สี่เดือนนะผมก็มีต้นสี่เดือนด้วยห้าเดือนด้วยนะผม ก็ตอนนี้ก็พยายามประคับประคองดูแลไปเรื่อยๆพยายามให้น้ำ ถ้า ถามจริงปกติแล้วคือถามว่าของผมเนี่ยวันเว้นวันได้ไหมได้วันเว้นวันก็ได้แต่ผมคือให้ให้ทุกวันดีกว่าเพราะว่าผมเห็นดินแล้วมัน มันแห้งไปครับผมก็เลย ให้ให้ทุกวันดีกว่าเพราะว่าผมมีเวลาอยู่แล้วยังไงก็ต้องก็ต้องเข้ามาดูสวนด้วยด้วยด้วยหลายๆอย่างเพราะว่าผมไม่ได้ลงปลูกแค่ทุเรียนอย่างเดียว นะครับ ผมทำหลายๆอย่างปลูกหลายอย่างผักด้วยอะไรด้วย ก็ อาจจะยาวหน่อยครับผมคลิปนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆที่ปลูกใหม่ครับผมถ้าใครเข้ามาดูก็อยากให้ ให้ลองเอาไม่ได้ลองทำตามคือมันเหมือนว่าให้ลองเป็นแนวทางดูนะครับผมเผื่ออาจจะปลูกแล้วมันอาจจะรอดนะครับผม เพราะว่าที่ผมทำคือผมก็อยากให้ พี่ๆนะๆเพื่อนๆทุกคนที่ปลูกทุเรียนนะอยากให้รอดทุกคนนะผม ไม่ใช่ว่ามาทำคลิปว่าอยากให้ปลูกให้ตายมันก็ไม่ใช่นะทุกคนอยากปลูกไว้กินอยากปลูกไว้แล้วทำทำปลูกได้นะผมก็เลย มีถ้าอันไหนส่วนไหนมีประโยชน์ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือของผมมันเป็นดินดินทรายนะมันเป็นดินดินนาเลยอ่ะ ครับผมดินนาแล้วผมก็มาไถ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 เนี่ยแต่ตรงนี้มัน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 จะสูงหน่อยข้างล่างนี่คือคือนาเลยนะผมข้างล่างนะอันนี้ก็เป็นดินนาเหมือนกันดินเหมือนกันเลยนะผม ก็ จากประสบการณ์ด้วยหลายๆอย่างอะไรที่เราดูแล้วมัน มัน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 เป็นไม่มีประโยชน์เราก็จะมาบอกกันว่าเออทำอันเนี้ยมัน ลองปรับเปลี่ยนแก้ไขดูนะครับผมเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ย นะครับเราก็อยากมาบอกกล่าวกัน สำหรับมือใหม่ที่ปลูกกันอะไรกันเงี้ยผมก็ยังไม่ได้ว่าจะจะบอกว่าของผมว่าจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าแต่ของผมก็คือมัน มันอาการคือมันมันก็โอเคอ่ะมันก็ต้นไม้ทั่วไปครับผมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะผมก็มันก็แตกก็โตไปเรื่อยมันก็ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าอนาคตจะเป็นไงก็นู่นแหละประมาณสักปีสองปีแหละบางคนปลูกสามปีก็ยังตายก็มีนะผม อันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหากันเฉพาะหน้าด้วยนะผมดู ดูแล้วก็รู้ดูให้ดูให้รู้ว่าเออมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นเชื้อราก็หายาเชื้อรามาใส่ไม่ต้องไปฉีดพ่นอะไรมากมายนะผมถ้ามันดูเอ้ยถ้ามันใบมันไหม้ต้องดูว่าใบไหม้เกิดจากอะไรฉีดฮอร์โมนเข้มข้นไปหรือเปล่าให้ปุ๋ย ใกล้ไปไหมให้เยอะไปไหมเป็นปุ๋ยอะไรนะผมถ้าใส่พวกเป็นมูลสัตว์สดๆไม่ไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นพวกขี้ไก่แห้งอะไรแห้งก็ส่วนมากก็ ถ้าให้ดีก็หาพวกไตรโคเดอร์มาผสมน้ำราดมันก็ดีนะครับผมเพื่อป้องกันเชื้อรานะผมเพราะพวกนี้ปุ๋ยทุกตัวถ้าให้เยอะเกินไปมันเป็นเชื้อราหมดครับนะครับ ก็ ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับมือใหม่ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคราวหน้าผมสั่งกระดุมไปก็ยังไม่มาเลยนะครับผมยังไม่รู้ว่ายังไงแน่เลยก็เดี๋ยวตอนนี้ที่บ้านมันมีพวกกบ กบชายน้ำกบอะไรสักอย่างกบพิรุณอะไรนี่แหละคือ ตอนแรกผมสั่ง ทุเรียนบ้านไปแล้ว คือเขา แล้วแล้วส่งมาแล้วมันร้อนมันตายไปสองต้นสามต้นอันนี้เขาเลยก็เคลมมาให้ดันก็นี่ แม่ค้าใจดีมากเคลม มาพร้อมกับต้นพันธุ์เลย ต้นคู่กันเลยทั้งทุเรียนบ้านแล้วก็ ไอ้ทุเรียนพันธุ์ดีอ่ะอยู่ในถุงเดียวกันเลย ก็ ก็เลยเอาเอาก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะหาที่ลงนะถ้าว่ามันมันเป็นมันบอกว่ามันมีกบพิรุกบ กบชายน้ำกับก้านยาวด้วยเนาะแล้วก็อะไรกบพิรุณนี่แหละผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ดูไม่เป็นทุเรียน แต่ผมถามในในกลุ่มเขาบอกว่ามันเป็นกบอะไรกับพันไม่รู้ว่าพันอะไรสักอย่าง แต่จะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นกบชายน้ำเนาะก็เดี๋ยวเราต้องหามามาลงเพิ่มดูสักหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงในเข่งก่อนเนาะ ก็ ประมาณนี้เพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันเนาะก็ทำกันให้รอดก็อันนี้ถ้ามันอันไหนที่มันดีมันสาม ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ผมก็ดีใจด้วยนะผม ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรอีกเพิ่มเติมดีๆเกี่ยวกับการ เอ่อทำให้ทุเรียนไม่ตายหรือว่าทำมันเป็นโรคอะไรอะไรไง ผมทำอะไรบ้างยังไงบ้างกับเกี่ยวกับในสวน ผมจะมาอัปเดตให้เป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไงว่าฝาก กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมกับมือใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับ สวัสดีครับ